เดี๋ยวเราก็จะมา ปลูกยูคาลิปตัสบนคันนานะครับ ผมก็ได้ขุดหลุมเตรียมไว้แล้ว ต้นพันธุ์ก็เตรียมไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกัน คราวนี้ผมมาคนเดียวมันไม่มีคนถ่ายคลิปให้นะ ผมก็จะลำบากหน่อย เดี๋ยวผมก็จะไปตัดต่อเอานะครับ แล้วก็ขุดหลุมไปวันนี้แหละ บนคันนา นะครับ ก็ความห่างอยู่ไม่เกินหนึ่งเมตร นะครับ ความห่างไม่เกินหนึ่งเมตร นู่นระยาวไปนู่น เนี่ยนี่ป่ายูคาที่ผมปลูกไปแล้ว นี่ทางกลับรถ นี่ก็ทุ่งนา ผมจะปลูกไว้ปลูกเยอะๆนะครับปลูกเยอะๆถ้าเราคิดชอบทางนี้นะครับ ยิ่งปลูกยิ่ง ยิ่งได้นะครับ มันก็เป็นรายได้ นี่ผมเตรียมน้ำไว้แล้ว เพื่ออะไร เตรียมน้ำเพื่อ เอาต้นมาจุ่มก่อน นะครับ นี่ขนาดฝนจะตกนะนี่ นี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ผมยังต้องจุ่ม อ่ะเอาต้นกล้ามาจุ่ม นี่อย่างนี้เลย ไม่ต้องเขย่านะฮะเขย่าเดี๋ยวขุยมะพร้าวมันจะออก มันจะตก นะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าไม่รู้ ทำคลิปคนเดียวเนี่ยก็ลำบากนะพี่น้อง ผมก็จะเอาดินรองพื้นหนีก่อน ตัวผมก็จะเอาต้นลง นี่ผมทำคนเดียวถ้าสองมือผมก็เอาดินลงเลย ทำคนเดียวก็ลำบากหน่อย เอาไว้ตรงกลางแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ อย่าอย่าไปวางไว้ขอบๆนะแล้วก็เอาดินลงอย่าไปทำแบบนั้นนะครับเอาไว้ตรงกลาง ข้างล่างให้ดินมัน ร่วนๆหน่อยเพื่อรากเขาจะได้จับได้เดินง่ายๆนะครับ ตั้งในลักษณะต้นตรง ลักษณะต้นตรงให้ตรงที่สุดเท่าที่จะตรงได้ อย่าให้เอ็นนะครับ ผมจุ่มจุ่มน้ำแล้วนะขนาดดินมีความชื้นผมยังต้องจุ่ม จุ่มเพื่ออะไรเพราะว่ากันมัน กันเผื่อฝนไม่ตกนึงนะครับ อย่างน้อยๆเราก็ต้อง ประมาณการเหตุการณ์ไว้ข้างหน้า นะครับ แล้วก็เอาดินลง ดินละเอียดนะครับ ไหนเป็นก้อนแล้วก็บี้บี้ ทำคลิปคนเดียวก็ลำบากอยู่เนาะ เรากดไปรอบนึงก่อน อันนี้ปลูกบนคันนานะครับ เพื่อนๆตรงไหนที่ว่างผมก็จะปลูกไป เอาดินลง ตรงไหนเป็นก้อนแล้วก็บี้บี้นะครับ ต้องละเอียดนิดนึงนะ ทุกคน ละเอียดนิดนึง ขนาดนี้ไม่เป็นไรเพราะต้นเขาลำต้นเขามันโค้งเดี๋ยวเขาเวลานั้นเขาก็จะดีดตัวขึ้นเอง เอาดินใส่เยอะนิดนึงนะครับกันเวลาฝนตกแล้วก็ ดินมัน แล้วก็เอามือกด เอามือกดรอบๆนะครับ อย่างนี้ มือกดรอบๆต้น เอาดินพูนๆไว้หน่อยนะ เวลามันนั้นมันจะยุบฝนจะตก นะครับ เป็นนั้นว่าเสร็จเนาะ ตรงนี้ก็ประมาณสามสิบกว่าต้น ก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆตรงไหนที่ว่างมีโอกาสเราก็ปลูกไป อย่าลืมจุ่มก่อนนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจว่าฝนจะตกหรือไม่ตก นี่ขนาดครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะนี่ ผมยังต้องจุ่มก่อน เพื่อความมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เก้าพันผม เป็น เค เจ็ด นะครับเป็น เค เจ็ด ผมจะเน้น เค เจ็ด เป็นส่วนมาก เพราะว่ามันอยู่ทุ่งนา อันนี้ก็จะหว่านข้าว เดี๋ยวรอให้ฝนมันออกก็จะหว่าน อีกหว่านทำนาอีกสักสองปี แล้วก็จะเป็นสวนยูคาหมดละดูแล้ว ตามนี้นะครับเพื่อนๆขอบคุณมากครับผม